คลิป random นะคะ topic ในหัวข้อวันนี้นะคะ มีทั้งสอง topic เลยละกันนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องเดียวกันนี่แหละเนาะ เขาส่องคุณบ้างไหมตอนนี้นะคะ วันนี้ตอนนี้เขาส่องคุณไหม เขาไปส่องคุณใน Instagram ใน Story หรือว่าในโซเชียลต่างๆไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะ คนที่คุณดีลด้วย คนที่คุณนึกถึงเขา เขาส่องคุณบ้างไหมในวันนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เป็นคลิป random นะคะ timeless เนาะ เข้ามาฟังเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงผู้ใดผู้หนึ่งเนาะ อาจารย์ทำนายแบบ general reading นะจ๊ะ แบบ random timeless เนาะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ เขาคนนั้นค่ะ นึกถึงหน้าเขาได้เลยนะคะ เขาคนนั้นคนที่คุณดีลด้วย คุณนึกถึงเขาอยู่ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ วันนี้ค่ะ เขาส่องคุณบ้างไหมนะคะ อ่า เราให้ไพ่ช่วยบอกกัน โอ้โห ครึ่งหนึ่งมีความคิดถึงค่ะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งมีคุณอยู่นะคะ แล้วก็ อืม ค่ะ เขาก็มีหน้าที่รับผิดชอบอยู่กับเรื่องบางเรื่องเหมือนกันในช่วงนี้นะคะ โอ้โห ไม่ส่องได้ยังไงคะ พลังงานขึ้นมาสักขนาดนี้นะคะ ไม่ส่องไหวไหมคะ เนาะ อืม ส่องค่ะ บอกเลยว่าส่องแล้วก็ในใจลึกๆก็แอบคิดถึง อาจจะแอบส่องซะด้วยซ้ำไป ส่องในที่มุมลับๆ หรือว่ามุมมืดๆ หรือแอบอาจจะแบบทำงานอยู่แล้วก็แบบว่ามีช่วงเวลาหนึ่งที่คิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ส่องด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากจะเจอคุณค่ะ มีความรู้สึกว่าคิดถึงวันที่ดูแลกันและกันนะคะ แล้วก็อยากจะมาเจอค่ะนะคะ เนี่ยพลังงานชัดเจนนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ ครึ่งหนึ่งในใจของเขาอะค่ะ เขายังคงคิดถึงคุณนะ แล้วเขาก็ส่องคุณด้วยเหมือนกัน และที่สำคัญนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพลังงานที่เป็นคู่ที่เป็น หรือเป็นคู่นะคะ หรือเป็นความรักที่อยู่ไกลกันอยู่ณตอนนี้นะคะ ไกลกันชั่วขณะหรืออยู่ดีแล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันหายมันเงียบไปเนี่ยนะคะ ก็อยากจะรู้ว่าช่วงเนี้ยค่ะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม หรือว่าเขาส่องคุณบ้างไหมนั่นเองนะคะ อือหือ จริงด้วยค่ะ คุณทั้งคู่อาจจะมีประเด็นอะไรกันมาหรือเปล่านะคะ คุณทั้งคู่อาจจะมีประเด็นอะไรกันมาหรือเปล่านะคะ ทำให้เขามีความรู้สึกว่า เออ ถ้าเกิดว่าได้คุยกันนะคะ ได้คุยได้เคลียร์กัน ได้ปรับความเข้าใจกันเนี่ยเนาะ ก็อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ คือเขาอยากจะมาหาเนาะ เขาอยากจะมาหา เขาอยากจะมาคุยกับคุณ มาพูดกับคุณนะคะ มาเคลียร์ความรู้สึกเคลียร์ใจอะไรกันสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ นี่นะคะ คุณกับเขาอะ เขาอะส่องคุณนะ อืม ส่องค่ะ ชัดเจนมาก ทีนี้ต่อไปส่องแล้วยังไงล่ะ เขาคิดถึงคุณไหมวันเนี้ย ใน ในครึ่งหนึ่งในใจของเขาเนี่ย ครึ่งหนึ่งที่เป็นมุมหนึ่งของเขาเนี่ยนะคะ ที่เขาแบบไม่บอกใครเนี่ย คนคนนี้ เอ่อ โลกส่วนตัวสูงเนาะ แล้วก็อีโก้จ๋าเหมือนกันนะคะ จากหน้าไพ่แบบนี้นะคะ ก็ลองดูซิว่าคนคนนี้อีโก้สูงนะคะ โลกส่วนตัวสูง อีโก้จ๋าแบบเนี้ยนะคะ วันนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมล่ะ ในเมื่อเขาส่องแล้วเขาก็ต้องคิดถึงนะ หรือว่าส่องเฉยๆนะคะ ลองดูกันนะคะว่าเขาคิดถึงไหม อืม เขาคิดถึงค่ะนะคะ เขาคิดถึงช่วงเวลาที่เคยดีกันนะคะ เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีความสุขเนาะ เวลาที่คุณกับเขาได้เจอกันน่ะค่ะ ได้ทำอะไรร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปไหนมาไหนด้วย ด้วยกันนะคะ หรือบางคู่อาจจะมีเรื่องของการส่งเสริม การส่งเสริมซึ่งกันและกัน การต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของการงานหรือชีวิต หรือเกี่ยวก็ เอ่อ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์น่ะนะคะ อืม เขาอะคิดถึงคุณนะเนี่ย เขานึกถึงช่วงเวลาที่คุณทำอะไรกับเขา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปนู่นไปนี่ด้วยกัน อยู่กับคุณแล้วมีความรู้สึกแบบ เหมือนข้าวใหม่ปลามัน ไหม เหมือนได้คู่รักใหม่ คือมีความสุขอะค่ะ เอเนอร์จีดีนะคะ ถึงแม้คุณกับเขาบางครั้งก็ดูแบบขัดแย้งกันบ้าง ดูทะเลาะกันบ้างเนาะ จากหน้าไพ่ที่แบบว่าโกรธงอน โกรธงอนกันแบบนี้ บางครั้งคุณเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาเนาะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าแอบซ่อนบางมุมเอาไว้อะค่ะ บางมุมอะ ถ้าเกิดเขาอยากจะคุยเขาก็จะคุยเลยนะคะ แต่ถ้าบางมุมเขาไม่อยากคุยอะ เขาจะเป็นมุมที่เป็นด้านมืดเห็นไหมคะ จะมีอยู่ สอง ด้านนะคะ เขาเป็นคนที่แบบเข้าใจยากนิดหนึ่งเนาะ เลยทำให้คุณเองอะที่มีความรู้สึกแบบว่า จากพลังงานหน้าไพ่ตัวคุณเองอะนะ เป็นคนที่แบบว่า เทกแคร์ นะคะ เทกแคร์ ดูแลเอาใจใส่ประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็แบบว่าอยากทำให้เขามีความสุขอะไรประมาณเนี้ย แต่ตัวเขาเองกลับแบบว่าเข้าใจยากอ่านยากจังเลย อารมณ์นี้เป็นแบบนี้ อารมณ์นี้ตอนนี้อยากคุยหรือไม่อยากคุยกันแน่ อะไรประมาณแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ เขาคิดถึงคุณนะ นี่ไงนะคะ เขาเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาเนาะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานด้วยกันนะคะ การ เอ่อ ส่งเสริมอะไรกันบางอย่างซึ่งกันและกัน แต่ตัวเขา ณ ตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่า เขาก็ติดภารกิจอะไรที่เกี่ยวกับ เอ่อ เด็กๆ อืม นะคะ เขาเป็นคนรักเด็กเหมือนกันนะ จิตใจดีนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ไพ่เด็กขึ้น ไพ่บริวารขึ้นเลยนะคะ เขาอาจจะติดภารกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆ หรือมีเรื่องของการอบรมสัมมนา การประชุม การทำอะไรเฉพาะกิจในช่วงนี้ประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่เลยค่ะ เขาอะคิดถึงนะ เห็นไหมคะ ก็คือแบบบางมุมนึงเนี่ย เขาก็อาจจะลังเลไม่แน่ใจ แต่ก็คิดถึง มีความรู้สึกว่าอะไรที่แบบว่าเคยทำอะไรด้วยกัน การเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นไพ่ทาโรต์อะ ไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ The Chariot ได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วความรักครั้งเนี้ยนะคะ หรือความรักระหว่าง เขาเรียกความสัมพันธ์ดีกว่า ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนก็ได้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักที่แบบว่าทางไกล อยู่ไกลกัน ห่างกันไปแล้ว หรือว่ามีเรื่องราวทำให้คุณกับเขาอะต้องได้ห่างกันนั่นเองนะคะ อืม ไพ่ที่หล่นเนาะ เห็นไหมคะ เขาก็มีความสุขอะ คุณเองก็มีความสุขเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ มีเรื่องของ energy ที่แบบว่า เอ่อ เวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็คือแบบมัน happy อะ มัน happy มันมีความสุขกับการที่แบบว่าได้เจอกัน ได้คุยกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ช่วงเนี้ยจริง ๆ ด้วยนะคะ ช่วงเนี้ยคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวทำให้ต้องได้ห่างกัน จบกันไปสักพักหนึ่ง ห่างกันไปสักพักหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะภาระหน้าที่ของแต่ละคนก็ได้นะคะ หรือบางคู่อาจจะมีประเด็นกันมาจริง ๆ นั่นแหละนะคะ เห็นไหม มีเรื่องของการโกรธงอน โกรธงอนกัน ไม่เข้าใจกัน ไม่ว่าคุณไม่เข้าใจเขา หรือเขาไม่เข้าใจคุณก็แล้วแต่ ความคิดมันไม่ตรงกัน ไม่เข้าใจกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีประเด็น เพราะฉะนั้นแล้วประเด็นตรงเนี้ยจึงทำให้เกิด topic นี้ขึ้นมาชัดเจนมาก ๆ ตามหน้าไพ่เลยนะคะว่า เนี่ยคนที่มี มีประเด็นกันอยู่แบบเนี้ยนะคะ แล้วตอนเนี้ยเขาอะเป็นยังไงล่ะ เขาอะส่องคุณไหม ในเมื่อแบบมันเงียบ ๆ หายกันไปแบบเนี้ย พลังงานเขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดถึงคุณบ้างไหม ก็ตอบตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเลยนะคะ อืม เดี๋ยวขอสับไพ่เพิ่มหน่อยเนาะ แล้วยังไงต่อ นี่ไงนะคะ เขาก็อยากกลับมาคืนดีเนาะ อยากกลับมา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันมีความสัมพันธ์ที่สดชื่นอีกครั้งหนึ่ง แต่เนื่องด้วยภารกิจต่าง ๆ คุณกับเขาอะยังมาเจอกันไม่ได้ แต่อีกไม่นานหรอกค่ะ คุณกับเขาจะได้เจอกัน เขาจะมีการเดินทางมาหาคุณนะ อืม นะคะ เพียงแต่ตรงเนี้ยเห็นไหมคะ ตำรวจล็อกล้อเนี่ย ถ้าเกิดจ่ายค่าปรับก็ปลดได้แล้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วรออีกแค่ไม่เกิน ถ้าเกิดว่า เต็มที่ไม่เกิน เจ็ด วันนะคะ นับจากวันที่คุณฟังคลิปนี้นะคะ คุณกับเขาจะมีการเจอกันนะคะ หรือเขาจะเดินทางมาหาคุณ หรือเขาจะติดต่อมาหาคุณ เขาจะตอบ ไลน์ คุณ เขาจะตอบ inbox คุณ หรือมีเรื่องของการที่แบบว่าไปกดไลก์ กดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำให้รู้ว่า เออ เดี๋ยวเขาก็มา ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยเนาะ พลังงานคุณกับเขา เขายังเป็นห่วงคุณอยู่เลยเห็นไหมคะ เขาก็แอบห่วงใยคุณเหมือนกันเนาะนะคะ แอบห่วงใยคุณว่า เออ คุณเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะคะ ก็มีความห่วงกันอยู่เล็ก ๆ แต่เนื่องด้วยอะไรบางอย่างทำให้เขาเนี่ยอุปสรรคเยอะอะค่ะนะคะ อุปสรรคเยอะแล้วก็มีความรู้สึกแบบว่า เอ่อ มีเรื่องราวบางเรื่องราวที่เขายังไม่สามารถ ห เอ่อ ให้ความชัดเจนกับคุณได้อะนะคะ หรืออาจจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อ อุปสรรคเยอะอะ ช่วงเนี้ยงานเยอะนะคะ หน้าที่รับผิดชอบเยอะ จึงทำให้การติดต่อระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มัน มันดูมีอุปสรรคไปหมดเลย ณ ช่วงนี้ประมาณนี้ แต่สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ขอไพ่สรุปจบนิดหนึ่งเนาะ สุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร โอ้โฮ ชัดเจนมากนะคะ สุดท้ายแล้วคุณกับเขาจะได้เจอกัน แล้วก็กลับมาสานสัมพันธ์ที่ดี ๆ มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งจ้ะ